ทั้งคืนได้ไหม นั่งคุยกันไปจนเช้า ให้เวลาแบบนี้สวยงามในความทรงจำ โอ้เย่ ขอบคุณครับ ยามเมื่อลมพัดมาไม่เคยได้ร้องเลยใช่ไหม ใช่ เพราะยังจำเนื้อไม่ได้ จำเมโลดี้ไม่ได้ เพราะไม่ได้ฟัง รอช้างอยู่ตรงนั้น มีปะนะ อู้ มีเฉย เล่นไงอะ มองดาวลอยอยู่บนฟ้า เงาเธอครั่นครา ใจก็หวั่นไหว มองดาวที่อยู่ห่างไกล คอยเตือนหัวใจ คล้ายกับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหม ถึงแม้มันยังห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน เธอรอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น ดาวยัง คงไม่ไปไหนแม้ไม่เห็นมันในเวลาเช้า เธอเองสักที่แห่งไหนไม่ว่าทำอะไรไม่เคยหายไปจากใจ ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มันยังห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น ใครบอกว่าฉันเพ้อใครบอกว่าฉันรันฉันเห็นว่าเธอยิ้มรอฉันอยู่ตรงนั้น เจนในความคิดเหมือนเพลงของสแตมและฉันยังคงมีความเชื่อเหมือนบอดี้สแลม ว่าลึกกลางใจเมืองหรืออาจสุดพงพนาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันฉันแก่ชราแต่รอฉันเถอะสักวันหนึ่งชะตาจะนำพาฉันไปพบเหมือนกับเพลงของคชา ใช่ไหมวะ ไม่เคยเล่นถึงท่อนนี้เลย เอาเป็นว่าจบมันไว้เท่านี้แล้วกัน โอ้ยพักแป๊บ ขอบคุณคุณแพรฮะขอบคุณครับ เย่เย่ ขอผ้าออกก่อนนะไม่ไหวละ ผมยาวนี่หน้าหวานมากอ้าว เออขอบคุณนะ เพลงนี้เกี่ยวกับความรัก มันเกี่ยวกับหัวใจ สนุกเขาละ เลิฟกระจางขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะฮะอยู่ด้วยกันก่อนนะ อยากฟังเพลงอะไรอยากคุยอะไรพิมพ์มาได้นะครับ จะได้ไม่เงียบเหงานะ ดูไปกินข้าวไปอิ่มแล้ว เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นโห เล่นไงอ่ะ จำไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นจ้าใจเย็น คีย์อะไรก่อน แอดแอดเอล ฉันไม่ถามดีกว่า ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ารอเฝ้ามองเฝ้ารอสักอย่าง เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีดีไอ้รู้ดี ว่าหนักนะ โปรดให้ฉัน ได้เป็นที่ระบายน้ำตา ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอ ไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
โอ้ย
อยากฟังเพลงที่เล่นบ่อยๆช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ ไม่ได้จับ เครื่องดนตรีสักเท่าไหร่เลยครับ ถ้าที่เล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆเล่นซ้อมก็ เล่นเกมให้ดูหน่อยค่ะ ต้องกลับไปต่ออุปกรณ์นะ คุณทอเมมโมรี่สวัสดีค่ะชาสวัสดีครับ ห่วงจริงๆนะ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกที คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง เพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน ขอบคุณครับ ไฮจังหวะนี้หมามาได้ยัง จำคอร์ดไม่ได้แล้วอะ เล่นไงอะ นี่มันร้อน อยากไปตะโกนเสียงหลงๆ <laughs> มีเพลงหนึ่งครับ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ดิเป็น Secret เป็นเพลง Secret ที่อยู่ในอัลบั้มแรกเอ้ยไม่ใช่หมาไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอัลบั้มแรกเลยอัลบั้มแรกมันชื่อเพลงอะไรวะ โอ้ช่างมันเถอะนานจำไม่ได้หมาเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เขียนขึ้นมาเล่นๆตอนนั้นฮะ สวัสดีสวัสดีค่ะพี่ Kachanontanun สวัสดีครับ อ๋อนั้นคิดจำไม่ได้เลย เพลงนี้ให้กับ ทุกคนที่เคยเป็นหมาครับผม ผมรู้คนก็เคยเป็นแล้วก็บางคนก็อาจจะทำเพื่อนเป็นหมาก็ได้ ผมสวยมากครับขอบคุณครับ เป็นงงมึงโทรมาแต่เช้า เหมือนว่ามีเรื่องราวที่มันร้อนใจ โอ้ชัดเลยอย่างที่กลัวเอาไว้ เขานั้นย้อนเข้ามาทั้งที่เพิ่งทิ้งมึงไป กับดัก จำไม่ได้ <laughs> บทเดิมซ้ำๆฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ คำพูดหวานๆเอ้ยไม่ใช่แล้วจำไม่ได้ลืม <laughs> ขอโทษครับล่ม คุณเนยสวัสดีได้ยินเสียงกระชาร้องเพลงแล้ว ขอโทษครับ ไอ้เพื่อนเว้นใจเย็นๆไว้ มันจะหลงกลกับความหวังที่รู้ว่ามันก็ไม่จริง ไอ้เพื่อนเว้นมึงใจเย็นๆนะ มันจะทำให้กูเป็นหมาและตอนสุดท้ายเขาก็ทิ้งมึงไป อีกครั้ง อะไรอย่างนี้โทษทีจำไม่ได้ไม่ได้ร้องนาน เมื่อไหร่จะบรู คุณนับแก่ไปแล้วครับคุณอมอมเหมียว พี่กระชาใช้ฟิลเตอร์ครับ <laughs> ฟิลเตอร์เขาดีจริงๆ มาช้าไป อืม